ความเสื่อมในสมองบางอย่างนะทำให้หลับตื้นลงแล้วทำให้มันตื่นง่ายขึ้น
หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You Sleep Well สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วิช ปัญหิรัน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอายุเยอะหรืออายุน้อยทุกคนก็ต้องการนอนที่มีปริมาณและคุณภาพที่ดี นะฮะเพราะฉะนั้น จะแก่หรือไม่แก่เนี่ยก็ อยากนอนให้เยอะพอสมควรอยู่ดีแต่ธรรมชาติเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยพออายุเยอะขึ้นเนี่ยการนอนเนี่ยมันคุณภาพมันน้อยลงพอคุณภาพน้อยลงเนี่ยมันก็เลยทำให้รวมๆกันแล้วเนี่ยเหมือนจะนอนได้น้อยลงนะทั้งที่จริงเนี่ยความจริงแล้วร่างกายก็ต้องการนอนเพราะการนอนมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยแก่ช้าลงด้วยมีเรื่องของฮอร์โมนมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอพวกนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วก็ยังต้องการเพียงแต่ว่าระบบในสมองเนี่ยเรื่องของเวลานอนเนี่ยบางผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะอายุเยอะเนี่ยอาจจะนาฬิกาในชีวิตมันเปลี่ยนไปนะอาจจะนอนเร็วขึ้นตื่นเช้าขึ้นแล้วก็ความเสื่อมในสมองบางอย่างนะทำให้หลับตื้นลงแล้วทำให้มันตื่นง่ายขึ้นนะครับและอีกอย่างอาจจะมีโรคหลายอย่างที่เป็นโรคประจำตัวทั้งที่เป็นโรคที่เกี่ยวกับการนอนหรือว่าเป็นเรื่องของโรคที่ทางร่างกายเช่น มีโรคประจำตัวปวดหลังโรคกระดูกโรคอะไรพวกนี้ซึ่งทำให้การนอนหลับเนี่ยคุณภาพมันไม่ดีหรือบางคนอาจจะเป็นโรคการนอนเช่นหยุดหายใจขณะหลับนอนกรนนอนกัดฟันกัดกระตุกพวกนี้ก็มีสาเหตุพวกนี้ด้วยหรือแม้กระทั่ง ซึมเศร้าความเครียดอะไรพวกนี้นะครับท่านที่มีญาติที่ว่าเหมือนนอนได้น้อยนะจริงๆท่านก็อยากจะนอนให้ได้ดีนะทั้งปริมาณและคุณภาพแต่เนื่องด้วยหลายๆปัจจัยนะทั้งวัยทั้งการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายมันก็อาจจะทำให้การนอนดูเหมือนจะไม่นานเท่าที่ควรจะเป็น คือจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงระยะการนอนเริ่มตั้งแต่อายุ 20 เลยพอหลังจาก 20 เนี่ยระยะหลับลึกก็เรียกระยะ N3 นะฮะก็คือระยะหลับลึกเนี่ยมันจะค่อยๆลดแต่มันลดทีละน้อย ลดทีละน้อยลงมาเรื่อยๆพอยิ่งอายุเยอะขึ้นมันก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นซึ่งแน่นอนเนี่ยกลุ่มที่เริ่มรู้สึกมีปัญหาก็คือกลางคนขึ้นไปละนะแล้วถ้ายิ่งเกิน 60 หรือ 70 ก็ยิ่งจะมากขึ้นตามลำดับนะครับ
หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You Sleep Well